สวัสดีจ้าแม่อ้อยน้องอาร์มชาแนลมาอีกแล้วเด้อจ้า
น้ำ
พี่น้องจ๋าเบิ่งมื้อนี้ แกงเห็ดระโงกงามงามผัวซื้อมาให้ อืมมาคุณแม่เอากับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ล่ะกระติบ
มาคอย
ตั้งไว้บุ้งนะ
ใหญ่ๆเอา คุณแม่บ่ออกกล้องพะนะ แต่เอวาล่ะอยากออก
ตาตัวเอาตัวนะอามตัวอัน
บ่เป็นหยังคุณแม่นั่งนี่ล่ะให้เห็น
ตัวจะจะให้น้องแม่
เออ ผักเขาก็มีนี่แหละจ้ะ
มันเขาเรียนเลยแต่แต่ทำไม
<laughs> เดี๋ยวแม่ตักให้ อ่ะเอวากินเป็นไหม
กินเป็น
เอวาก็อยากกินพี่น้องเอ้ยอ่ะอ่ะ
กิน
นี่ค่ะมาอืม
ดีค่ะ
อืม
เอาเห็ด
นี่พี่น้อง ปลาแดกบองถ้วยใหญ่ๆคือเก่า จำเป๊ะๆโลดมันเนี่ย อู้หิวข้าว
เดี๋ยว
อืมซิมเบิ่งก่อนคุณแม่
แกงทำ
อืมนัว
ไม่นะ
อืม
จำปลาแดกก่อนอืมอันดับแรก
ขายยัง
กินข้าวคุณแม่
มากินข้าว
กินข้าว อัดคลิปอยู่ก็ยังสิขายหยังอีกอยู่คุณแม่ก็ได้ อืม บ่จ้า <laughs> มากินข้าว <laughs> น้ำผัง มะแตงอ่อนหน่อย อืมนั่งดีๆก่อน หิวข้าว ผมลูกมาไหมมัดผมให้ลูกไหมก่อน
นี่ค่ะเห็ดค่ะ
เดี๋ยวค่ะลูก
นี่ค่ะไม่เห็ดแล้วร้อน
มัดผมให้ลูกไหมก่อนพี่น้อง แม่เฮ็ดป่วยรวยอยู่ลูกก็เฮ็ดกึกซึกอยู่ ลืมหันหาลูก อร่อยไหมคะ
เลย
ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆอ่ะเอวานนี่ข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
มันเห็ดเราเป็นดีอ่ะ ยังไม่เอามันเห็ด
มันเผ็ดที่ไหนล่ะลูก
มันเห็ดแล้วอ่ะ
คุณแม่ถึงบ่ คุณแม่ก็บ่ออกกล้อง แกงใส่ใบบักขามอ่อนเด้อพี่น้อง บ่มีใบออบแอบใบมงก็บ่มี อืม ฮ้อน น่าขยับไปอีก
เดี๋ยวมาเลย
ดอกเถอะ
อ่อนๆแซ่บบ่เห็ดระโงก
เนี่ย
คุณแม่อยากกินหลายมื้อแล้ว อืม
อยาก
มา
<chuckles>
พี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ด
แม่หนูอยากหนูอยากกินข้าวหนูอยากกินข้าวจะเอาหนูอยาก
พอดีลูกเขย ไปภาคเหนือจ๋า นี่ค่ะลูกค่ะค่ะเอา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 นี่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอา มามามา
อืมอืมสาธุไว้นี่ละ
มาชุ
เดี๋ยวคุณแม่เอา
เอาหันละ
ดอกใหญ่ๆ
ไม่หามี
ขามันจ๋าจ๋าเอาอีกเหรอลูกเออจิ้มเลยลูกจิ้มเลยโอ้ยอีหล่ากินได้อืม
โอ้ฮ้อน
เอาบักหนึ่ง
อืม
เอาบักหนึ่งที่ห้อง
ผักอีตู่โอ้ยฮ้อน
ไม่เดี๋ยวดูเลยน้องหรอก
อืมจะมันแซ่บพี่น้องจ๋า
มันจะเชี่ยวมันจะเชี่ยว
แซ่บบ่
ใช่ปะ
อืมแซ่บหลาย <laughs> เอวาก็ได้
เห็ดคือบ่เอาล่ะลูก
ให้เอวาเข้ากล้องน้ำอร่อยไหมคะ
กินข้าวเหรอ เอาเลย
หน่อไม้ต้ม
แม่กินอะไร
อืมเอาไหม
เออเอลเนี่ยนะคะโอ้ยอามเนี่ยพอแล้วพอจะหอนหนึ่งหนึ่ง
อืม
แบบแบบบ่มีใส่เนาะ
เวจะไม่แม่นะคะบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายขอจะแม่นะ
อืม เผ็ดอยู่เด้อ
เนาะแม่ว่าสิหาผักที่อันนี้ใส่
วันเด็กวันแม่ได้แม่นะคะ
น้ำใจเผาแอบก็จะแซ่บเนาะแซ่บอยู่ใบผักติ้วเข้ากันยาย
อืมใบผักติ้วดี
อืมใบส้มหมงทั้งนั้นล่ะอืมหวานจ้วยๆเอาดอกคุณยายให้คุณแม่ก่อนอืมไข่มันแหมอืม
ว่าขนาดนั้นเนาะ
อืมทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
หนูอยากกินน้ำเย็นเหรอแม่
จ๋า
หนูอยากกินน้ำเย็น
ต่อไป
หนูอยากกินน้ำเย็น
ได้ค่ะได้ค่ะอร่อยไหมลูก
เลือก
เอาลูกอ่ะโอ้ยกินพริกอันกินพริกหยวกวงนึงนี่เผ็ด
คุณบอกว่าบ่เผ็ดมันก็เผ็ดแน่เนาะ
เผ็ดอีหลีเด้พี่น้องเผ็ด
เขาเชื่อ
ทอดอีขอนมา
คือจั่งบักพริกแก่เรานี่
คือทอดอีขอนกับอีหมอนพี่น้อง
อืม
อืมหมอนกับรู้ว่ามากเกลือสิ ยากมันเหรอ
อืม เราซื้อเห็ดไข่มาให้นำพี่น้องโลหนึ่ง สิป่นสู่ยายกินมื้อแลงนี่ล่ะ
ต้องต้มหรอก แกงเห็ดยังอยู่
แจ่วให้แจ่วไปกินมื้ออื่น
เดี๋ยว
แจ่วไปให้หมู่กิน
จ้ะ
ตั้งโลหนึ่งคุณแม่
ตักแกงนี่ไปพร้อมมั้ง
หือ เอาแกงเห็ดไป อร่อยไหมคะ
โอ้
ยังฝนนี่ตกอีกเนี่ย กินอยู่หน้าบ้านแล้วพี่น้อง ตกบักม่วงคือเก่า
หิวน้ำหิวน้ำไม่หิวน้ำ
อืม
หิวน้ำมาม่าหิวน้ำ น้ำเด่น
หิวน้ำเหรอคะ
น้ำดิน ไปก่อนนั้น
น้ำน้ำเหรอ <coughs>
โดนๆได้กินก็แซ่บคัก ยังเห็ดอันนั้น ยังเห็ดเผาะเนาะแม่ เห็ดเผาะออกออกยามใดแม่ ยามนี้บ่หรือหน้าแล้ง
น้ำเดียวกันละ
อืมยามเดือนห้า
น้ำบัง
แม่นออกพร้อมผักหวาน
อืม
หน้านี้หน้าหน่อไม้กับเห็ดระโงก เห็ดปวก
อืม
อืม
เรื่อง เรื่อง น้ำใหญ่จังเหรอ จะเอา เอาน้ำเอาเอาน้ำจะเอาน้ำจะเอาน้ำ
อืมนี่ค่ะนี่ค่ะ น้ำตั้งนี่นะคะ ขยับเข้ามาใกล้ๆลูก
เอ้ย
ตอนดีครับ
มันแค่นั้นดอกเสืออย่างแซ่บ
หืม
นับเชือก
หลายอย่างคุณแม่
นับเชือก
เอาทีละอย่าง
ๆกินฮอดดอกเสือดิบเนี่ย
อืม
คิดว่า
นับเชือก
ซุปเนาะ
นับเชือก อยากไปโก้โก้
อีอันนั้นอีอันอย่างอีอัน
แม่อุ๋ยกินแซ่บ
อืมที่ไข่มดแดงสามร้อยท่านโลละร้อยโลละสามร้อย
ก็ถึกกันเนาะ
กลางนึง
อืม
มันสูงแข็งกระซังมัน
แล้วกินเป็นตาแซ่บคือหยัง
อืมมันแซ่บอย่างเนี่ย
กินจวบจวบจวบ
มันมันนั่งไม่ได้อ่ะมันรุ่งอย่ามาไอ้มามันไหลมือมันดับไม่ได้มือมันวางก่อน
อืม จ้ะอืม
เดี๋ยวมันหก
อร่อยไหมคะ
เนาะ
เดี๋ยวไม่ให้กินนะ
อิ่มแล้วติคุณแม่
เนาะ
อืมขาเห็ดคือบ่กินดอกแค
ชอบแกงเห็ดกับแซ่บ
ยายลวก แต่ว่ายายเลาลวกเปื่อยโพดพี่น้อง <laughs> เราหยำบ่ได้อืมข้าวก็ติบเบิ่งหนึ่งนี่แซ่บหลาย
มาย้ำเจ้านี่นะ
อืมอ่ะจิ้มน้ำมันลูกอ่ะอืมอืมจิ้มน้ำมันนะคะ
อืม
ไม่ใช่ของกินนะครับ
อืมอืม
กินน้ำเออเอาออกนะ
เอา
ไม่หิวแล้ว
อืมแซ่บ
โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยอยากกินแกงเห็ดก็ได้
สวัสดีจ้ากดติดตามไม่ยามแล้วนะคะ
อ่า
กดติดตามพี่อาร์มด้วยนะคะ
เดี๋ยวที่อืมผมเขียว
นัวคักพี่น้องแม่ได้เนี่ยแกงอ่ะยายแกงแม่อ้อยย่านแกงบ่แซ่บคือยายให้ยายแกงโลดสนุกต้นฉบับหนูเงียบๆสิลูกอย่าดังอย่าดังเราอัดคลิปอยู่นะคะอืม
ชอบคอเนี่ยกินไม่กินแกงเห็ดอะ
ขวดเปล่าแล้วเอาบ่ยาย
ฮะ
ขวด
ขวดเอาว่าขวดอ่ะ
เราบ่ได้ยิน
ขวดเอาบ่ เอามาเที่ยวหยัง
เอาอยู่ขวดน่ะ บอกแล้วมาเอา
มาเอาเด้อขวดน่ะ ไปซื้อเอา บ่อึดบ่อยากขวดอ่ะ
ต้องเปิดประตูให้แล้ว อืมแต่มันแสบพี่น้องเอ้ย ข้าวติบบักใหญ่หนึ่ง
บ่อึดบ่อยากขวดมาเอารถ พอได้ยินว่างั้นนะ ซื้อรถว่างั้นนะ
เพิ่นมาซื้อขวดพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้ากินข้าว จ้า
อืม อืม ยี่
หืม
จ้าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดจ้ะ
อิหยังก็
นับเป็นลูก
อืม
ว่าสิอิ่มกินอีกก่อน
อิ่ม โอ้ยอยากกิน โอ้ยนั่งอยู่
บ่ขายดอกจ้าจักรยานบ่ขายจ้าอันนั้นบ่ขาย
อันนั้นบ่ขายหรอกจ้า บ่ขาย
อะไหล่รถเพิ่น
อืม ขายแตะกวดนั่นล่ะ
อือหือ
อืม
บอกชื่อ
แซ่บ อืม เอาล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อจ้ะ
บ๊ายบาย
อาเอวา ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย